ว้า ได้เวลาแล้วครับ พี่น้อง หามือพอดีครับ นี่ ได้หามือพอดี ส้มปลาตองกาย ตั้งไม่ดีละ ส้มปลาตองกาย มาเบิ่งกันว่าสิเป็นจั่งใดรสชาติ มา โอ้ย น้ำ แข็งดีไปยัง หนังยาง กินบ่ได้ มาดูนะครับ โอ้ น้ำออก คั้นตั้งแต่วันจันทร์ครับ ตั้งแต่มื้อวันจันทร์ไปนะ โอ้ แข็งดีครับ อื้อหือ ใส่น้ำตาลนะครับ เนี่ย ป๊าด เป็นก้อนดีขนาดวะ เอาจูนพูนครับ เอาบ้างหมูก่อน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แบบนี้ นี่ข้าวเหนียวหนึ่งในนี่ โอ้ย สูตรใดครับ โอ้ ข้าวเหนียวก็ฮ้อน ป๊าด ข้าวเหนียวฮ้อนปาน เทียม โอ้ยครับ นี่แขนกูดูเลย รสชาติครับ ครับ ครับ กับพอดีพอดีครับ หามื้อ ต้องกินกับบักพริกนำ แล้วกระเทียมนำ อื้อหือ ของฮ้อน โอ้ เพิ่นใส่ข้าวพอดีพร้อมเด้ มองกัน พอดีครับ ส้มปลาตองกาย เออ แบบแซ่บแบบพอดีครับเนี่ย